สวัสดีครับ ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะครับรอบประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทุกๆท่านนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าคุณราศีไหนนะครับให้คุณไปดูในสคริปต์ของข้างล่างนะครับซึ่งผมจะแบ่งแยกในวันเดือนปีเกิดในราศีถ้าคุณเกิดวันนั้นเดือนนั้นนะครับก็ขอให้คุณอ่านในราศีนะครับหรือถ้าเกิดคุณอยากแต่ถ้าคุณทราบลัคนาตัวเองก็คือเวลาเกิดตัวเองแล้วผูกดวงนะครับในวันเดือนปีเกิดในตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเกิดทราบลัคนาไหนคุณก็สามารถลองไปเช็คดูลัคนาได้นะครับแต่ว่า Tarot Man นั้นแบ่งแยกให้เป็นตามราศีเกิดนะครับก็คือในใบเกิดของคุณนั้นถ้าวันเดือนปีเกิดของคุณตรงตามในสคริปต์ข้างล่างที่เรานำเสนอไว้คุณก็คืออยู่ในราศีของตรงนั้นนะครับดังนั้นมีคนถามเข้ามามากมายดังนั้น Tarot Man ก็ตอบคำถามแล้วนะ ขอต้อนรับนะครับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราเข้าสู่เดือนมิถุนายนหรือเดือน June นะครับซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนกันแล้วแล้วก็ชาวทั้งสิบเอ็ดราศีทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับโดยผม Tarot Man นั้นดำเนินรายการอยู่นะดังนั้นบ้านเมืองเราตอนนี้ก็มีการผ่อนคลายเข้ามาบ้างแล้วนะครับก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะได้ไปเที่ยวหรือว่าได้ไปสนุกสนานกับเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งกับคนรักของคุณนะครับก็หวังว่าหลายๆคู่คงจะได้เจอเจอกันแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะมาเช็คดวงกันนะครับกับชาวราศีของราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับรอบประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะหรือ สองพันยี่สิบ โดยการเราใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle อย่างละชุดนะครับก็คือสำหรับข้างหน้าที่เห็นนะครับที่เป็นรูปมือก็คือ Lord Attraction Lord of Attraction Tarot นะครับแล้วก็ด้านขวามือสีฟ้านะครับก็คือ The Psychic Tarot Oracle Card นะครับซึ่งจะมา reading และ clarify นะครับในรอบประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีตุลหรือราศีลิบราให้แม่นยำตรงใจนะครับแล้วก็ชัดเจนกับชาวราศีตุลด้วยนะครับ โดยการเราจะผ่านแท่งผลึกหินออนิกซ์สีดำแล้วก็ควอตซ์ใสสีขาวนะครับแท่งผลึกแล้วก็หิน rose quartz รูปหัวใจแล้วก็ป้ายของวิหารประเทศญี่ปุ่นเป็นป้ายนำโชคในเรื่องความรักนะครับจะมาส่งพลังอำนาจให้กับ Tarot Man ในการทำนายดวงชาวราศีตุลหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วได้อย่างแม่นยำนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนโสดอยู่ก่อนละกันนะเดี๋ยวคนโสดนะครับให้คุณอธิษฐานจิตนะครับว่าเดี๋ยวเราใช้ไพ่ Laws of Attraction นะครับมา reading ให้คุณนะว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับดังนั้นเดี๋ยวอธิษฐานจิตพร้อมกับ Tarot Man นะครับ อ่ะ Tarot Man ตัดให้สามกองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาลุ้นกันนะว่าชาวราศีตุลคนที่ยังโสดในเดือนนี้คุณจะมีคนรู้ใจหรือคุณจะได้พบปะเจอเจอใครที่คุณชอบไปหรือใครจะเข้ามาชอบคุณไหมนะครับ Tarot Man เอ่อ reading ให้สามใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอให้คุณโชคดีนะครับ ชาวราศีตุลเรามาดูกันลุ้นกันในรอบรายเดือนนะครับ แน่นอนว่าเป็นการอ่านแบบ general ดังนั้นเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นอย่าไปคิดมาก หรือไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเกิดเรามี energy ตรงกันหรือคำทำนายของผมนั้นไปตรงกับคุณ คุณก็สามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์แล้วก็แก้ไขในสถานการณ์ความรักของคุณได้ดีนะครับ เรามาดูในใบแรกนะใน Law of Attraction ขึ้นมาอะไรบ้าง โอเค ขึ้นมาเป็น Queen Pentacle นะครับ โอเค รู้สึกว่าในเดือนนี้นะครับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินหรือว่าการงานนะ คุณค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ ดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ชิลๆของคุณ และคุณไม่ค่อยแคร์ใครนะครับ คุณค่อนข้างจะมีความรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจในตัวเองมากขึ้นนะ คุณอาจจะค่อนข้างหลงไปในเรื่องของวัตถุนิยมหรือโลก material นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณนั้นเอ่อ เขาเรียกว่า spend time กับตรงนี้พอประมาณละกันนะ อย่าได้เกินเลยเกินไปละกันนะครับ เพราะว่าในเดือนนี้ดูเหมือนว่าชาวราศีตุลคนที่ยังโสดนะครับ คุณค่อนข้างจะปล่อยใจ แล้วก็ปล่อยตัวตัวเองพอสมควรนะกับการที่คุณอยากจะทำอะไรที่คุณอยากทำหรือคุณบางท่านนะครับอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรที่มันเกินควรด้วยนะ ดังนั้น Queen Pentacle คุณอาจจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน หรือมีคนมา spoil คุณก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีใครให้คุณก็ได้นะครับ ดังนั้น ในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความรักอะไรตรงนั้นมากมายนะครับยังไงเราก็มาดูกันต่อไปนะในใบที่ห้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะใบที่สองที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Devil นะครับโอเค เอ่ออาจจะเป็นไปได้นะว่าชาวราศีตุลนะครับคุณอาจจะแอบไปชอบใครก็ได้ หรือใครคนนั้นนะฮะไม่ว่าเขาหรือเธออาจจะมาชอบคุณนะครับแต่ขอให้ดูดูเอาไว้ด้วยนะตั้งแต่วันช่วงสิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบของเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อาจจะยังไม่มีความจริงใจกับคุณเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะเข้ามาคบกับคุณนะครับโดยการที่อาจจะคาดหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับคุณก็ได้เป็นไปได้สูงนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกกันนะครับว่าชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยคุณจะปล่อยตัวปล่อยใจพอสมควร ดังนั้นคุณอาจจะไปพบเจอเจอกับคนที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาดี หรือว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่สวยหรือหล่อนะครับหรือว่าอาจจะเป็นโปรไฟล์ที่ดูดี แต่ยังไงขอขอให้คุณนั้นค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับแล้วค่อยๆดูกับคนคนนั้นที่คุณเข้ามาพบเจอกันในเดือนนี้นะเพราะว่ามีไพ่อิทธิพลของไพ่ความลุ่มหลงขึ้นมาก็คือไพ่ Devil นะครับดังนั้น Tarot Man ยังไม่แน่ใจว่าคนที่คุณคบอยู่หรือคนที่คุณจะได้เจอเจอกันในเดือนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่านะครับใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบนะครับอืม เป็นไปได้สูงนะครับว่าชาวราศีตุลเนี่ยคุณอาจจะไปหลงชอบใครหรือมีใครอาจจะเข้ามาหลงชอบคุณนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นดูแล้วมันจบได้ไม่สวยนะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ใช่หรืออาจเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่มันใช่ก็ได้นะครับดังนั้นคุณจำเป็นต้องระมัดระวังสูงเลยนะครับดังนั้นในเดือนนี้มันเป็นไปได้นะถ้าเกิดโดยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของชาวราศีตุลเนี่ยคุณอาจจะไปแอบหลงชอบใครหรืออาจจะมีใครคนนั้นเข้ามาหลงชอบคุณแต่ว่ามันมีในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างเข้ามา ดังนั้นมันจึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่มีความสุขนะครับหรือว่าคุณอาจจะหลงวังวนในเรื่องของการลุ่มหลงหรืออะไรบางอย่างดังนั้นคุณต้องตรวจสอบดูให้ดีนะว่าใครที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาหรือเธอนั้นมีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาหรือเธอนั้นเนี่ยจะมีคนรักอยู่หรือว่าเขาหรือเธอนั้นยังไม่เลิกกับคนรักเก่าเนี่ยมีค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับนะดังนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือคุณกับเธอได้ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องดูนะครับว่าคนที่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ยเขามีความจริงใจหรือเธอมีความจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเขาหรือเธอนั้นมาหวังผลประโยชน์อะไรลึกๆจากคุณหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลักษณะของ one night stand หรือว่าเอ่อ one night only ก็ได้ ลักษณะค่ำคืนหนึ่งนะครับอาจจะไม่มีความสัมพันธ์หรือผูกมัดหรือมีอะไรซีเรียสนะครับแต่ว่าในชาวราศีตุลหรือราศีลิบราเนี่ยคนที่ยังโสดคุณจำเป็นจะต้องระมัดระวังในเรื่องหัวใจของคุณไม่ให้ไปหลงรักหรือว่าไปหลงชอบเขาหรือเธอจนมากเกินไปเพราะไม่นั้นเนี่ยเขาหรือเธอนั้นอาจจะไม่อาจจะไม่สามารถที่จะตอบสนองคุณได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาหรือเธอนั้นยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือแม้กระทั่งเขาหรือเธอนั้นอาจจะคิดคุณเป็นลักษณะเอ่อแค่ค่ำคืนหนึ่งเหมือนกับว่ามาสนุกกันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันจึงทำให้ชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับมีความสูญเสียอารมณ์อยู่พอสมควรนะหรือว่าคุณอาจจะมีเกิดเกิดเกิดอาการของความเสียใจนะครับดังนั้นเป็นไปได้มากว่าชาวราศีตุลอาจจะคนที่ยังโสดอาจจะมีเสน่ห์ในเดือนนี้นะครับแต่ว่าเสน่ห์ของคุณนั้นไม่ได้เป็นเสน่ห์ที่ถาวรและก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางใจหรือความสัมพันธ์ทางกายก็ดีที่คุณจะมีกับใครก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่อยู่ในขั้นพื้นฐานของความรักที่มีความมั่นคง ดังนั้นเวลาจึงเป็นเรื่องที่คุณสองคนนั้นจะต้องทำความรู้จักกันให้มากแล้วก็ใช้เวลาในการดูใจกันไปก่อนนะครับอะไรถ้ายับยั้งได้ก็ควรจะมีการยับยั้งอย่าปล่อยให้ใจของคุณนั้นเลยเถิดหรือว่าตัวทั้งตัวทั้งใจของคุณนั้นเลยเถิดนะครับเพราะไม่นั้นคุณอาจจะประสบในเรื่องของความเสียใจได้ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยถ้าคุณจะแอบรักชอบใครหรือมีใครเข้ามาชอบคุณเนี่ยผมอยากให้คุณระมัดระวังตัวนิดนึงแล้วก็ดูดูใจเขาหรือเธอไปก่อนละกันนะดังนั้นเดือนนี้เนี่ยทาโร่มายังทายว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอ soulmate แต่คุณมีเกณฑ์ในการจะเจอคู่ผ่านเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนะพอสมควรหรือว่าอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวในเดือนนี้ก็ได้ถ้าคุณแอบรักชอบใครอยู่เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะยังไม่ชอบคุณเต็มร้อยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจกันไปก่อนตัวคุณเองนั้นก็ไม่ควรรีบร้อนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะยังไม่ชอบเขาหรือเธอก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในเดือนนี้ชาวราศีตุลมีพลัง energy ของความอิสระแล้วก็ความปล่อยเนื้อปล่อยตัวตัวเองนะครับแล้วก็ความค่อนข้างจะมีฟรีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยแคร์อะไรมากแต่ที่สำคัญอย่าให้สิ่งสิ่งนั้นที่คุณกระทำหรือคุณก่อขึ้นเนี่ยมาทำร้ายความรู้สึกของตัวคุณเองเพราะว่าถ้ามันทำร้ายความรู้สึกตัวคุณเองนั้นเนี่ยตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายที่เสียใจนะครับนะดังนั้นจะเล่นก็เล่นแต่พองามนะครับจะจีบใครก็จีบแต่พองามนะหรือว่าใครจะไปจีบคุณก็ค่อยๆอาศัยเวลาแล้วก็ดูๆเขาหรือเธอไปก่อนนะครับแต่ที่สำคัญคุณต้องรักตัวเองให้มากๆนะชาวราศีตุลคนที่ยังโสดนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูในไพ่ The Psychic Tarot กันบ้างนะครับว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่ยังโสดอยู่บ้างในรอบเดือนมิถุนายนนี้นะครับคุณได้ไพ่อะไรเอ่ย คุณได้ไพ่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น โอเคเป็นไพ่นะครับ Dispersion นะครับ and envy นะครับ Deception ฮะ Deception and envy นะครับ Deception and envy มันบ่งบอกถึงการหลอกลวงนะและบ่งบอกถึงการอิจฉาริษยาหรือยังไงก็ได้นะครับดังนั้นความรู้สึกของ uh, deception and envy นะครับมันจะเข้ามาในความรู้สึกของคุณพร้อมๆกัน ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาเขาหรือเธอหรือแม้กระทั่งเขาหรือเธอนั้นอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ดังนั้นเป็นไปได้คุณจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการหลอกลวงหรือว่าการอิจฉาริษยาหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าความรู้สึกหรือ emotion เนี่ยในเดือนนี้ของชาวราศีตุลนะครับคนที่ยังโสดเนี่ยจะเข้ามาเต็มๆเลยดังนั้นคุณจะมีความลุ่มหลงคุณจะมีความ จินตนาการนะครับในความรักที่มันหลอกลวงหรือความรักที่มันไม่เป็นจริงนะดังนั้นไม่ว่าคุณจะอิจฉาริษยาคนอื่นเขาที่เขามีแฟนคุณเองก็อยากจะมีแฟนบ้างแต่ว่าเวลาคุณทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยความรักอาจจะไม่ได้ดังใจคุณนะครับอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะเพราะว่ามันมีเรื่องคำว่า deception ขึ้นมาก็ในเรื่องของความหลอกลวงดังนั้น deception and envy นะครับจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเตือนสตินะกับชาวราศีตุลนะครับคนที่ยังโสดว่าคนที่คุณคบอยู่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหลอกลวงแล้วก็การอิจฉาริษยาหรือแม้กระทั่งการมาคบคุณเพื่อผลประโยชน์ในบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นพื้นฐานในความรักที่ยังไม่มั่นคงนะดังนั้นในเดือนนี้ก็อยากให้ชาวราศีตุลนั้นเก็บใจก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะแล้วเดี๋ยวเราดูกันเดือนต่อไปว่าคุณจะมีความโชคดีในเรื่องความรักไหมแต่ถ้าเกิดเข้ามาในเดือนนี้นะทาโร่แมนเห็นว่าอาจจะยังไม่เป็น soulmate ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นแค่คู่ผ่านหรือแม้กระทั่งถ้าเป็น soulmate เนี่ยอาจจะต้องผ่านอุปสรรคในเดือนนี้ไปก่อนเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยความรักมันยังไม่ค่อยลงตัวนะครับยังไงก็ขอให้คุณนึกถึงตัวเองมากๆนะอย่าให้มีความสัมพันธ์ทางใจจนมากเกินไปหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางกายกับคนคนนั้นโดยที่คุณไม่รู้จักเขาหรือเธอดีนะครับดังนั้นคุณต้องระมัดระวังตัวด้วยพยายามเก็บใจไว้กับตัวเองนะครับยังไงผมก็ขอให้ชาวราศีตุลหรือว่าราศีลิบราคนที่ยังโสดเนี่ยก็ขอให้คุณระมัดระวังตัวเองหน่อยละกันนะและขอให้คุณเจอคนที่ใช่และคนที่คุณชอบนะครับประมาณนี้นะดังนั้นให้ระวังนะฮะ deception and envy เข้ามาด้วยแล้วกันนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Lord of Attraction Tarot จะบอกอะไรบ้างดังนั้นขอให้ชาวราศีตุลนึกถึงคนรักของคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใส่ให้คลักกันคลักกันแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวตัดให้สามกองแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับขอให้ชาวราศีตุลคนที่ยังมีคู่อยู่แล้วนะครับขอให้คุณมีความสุขในความรักในเดือนนี้ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับอ่ะเลือกมาให้สามใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่ Lord of Attraction นั้นจะวอนหรือว่าจะเตือนอะไรกับความรักความสัมพันธ์กับคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีตุลนะใบแรกที่คุณได้ก็คือไพ่ King of Wands นะครับราชาคาถานะ อืมมันก็เป็นไปได้เหมือนกันคล้ายๆกับชาวราศีตุลคนที่ยังโสดนะครับในรอบของเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจะดีหรือไม่นะครับดูดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะทำตามใจตัวเองเป็นหลักคุณนึกอยากทำอะไรคุณทำนะครับบางคนนะครับบางคู่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นนะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่หึงหวงกันบ้างหรือว่ามีแง่มีงอนกันบ้างแต่ในเดือนนี้ตั้งแต่ในช่วงหนึ่งถึงสิบเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยง้องอนคนรักคุณเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าคนรักอาจจะตามคุณก็เป็นไปได้นะเพราะว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ค่อยแคร์นะครับดังนั้นเมื่อคุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้สิ่งสิ่งที่คุณทำเนี่ยจงเป็นสิ่งที่อย่าให้มันจนน่าเกลียดเกินไปหรือว่าอย่า แสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นเครื่องหมายในการหรือว่าเป็นสิ่งที่หมายความว่าเกี่ยวกับการทรยศของแฟนคุณนะครับกับแฟนคุณนะครับดังนั้นผมแนะนำนิดนึงแล้วกันนะ ดังนั้นชาวราศีตุลจำเป็นจะต้องระมัดระวังว่าอย่าทำร้ายกันนะครับแล้วก็อย่าทำร้ายความรู้สึกกันคุณสามารถจะทำอะไรก็ได้คุณสามารถเป็นอิสระก็ได้นะครับเพราะว่าในเดือนนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างจะมีความรู้สึกค่อนข้างอยากจะฟรีกับตัวเองนะหรือว่าอยากจะให้อิสระกับตัวเองอยากจะทำอะไรที่ตัวเองชอบนะครับดังนั้นคุณอาจจะไม่แคร์สื่อสายตาของใครนะคุณก็เดินตรงไปข้างหน้าของคุณนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่คุณทำก็ขอให้เป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขละกันนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรักของคุณหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใบที่สองต่อไปนะครับใบที่สองต่อไปไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่นะครับหกดาบนะครับ Six of Swords นะอ่าดังนั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนนั้นอาจจะมีปัญหากันอันนี้เราพูดถึงประเด็นกับชาวราศีตุลหรือว่าชาวราศีลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าเกิดมีประเด็นหรือมีปัญหากันเนี่ยนะครับมันมีโอกาสมากๆว่าคุณอาจจะทำอะไรประชดคู่รักของคุณหรือว่าคนรักของคุณนะดังนั้นอย่าทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงอันตรายในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้กระทั่งคุณกับเขาหรือคุณกับเธอจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะกันผมเชื่อเหลือเกินว่าคนรักของคุณนั้นจะง้อคุณเพราะว่าในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการกระทำที่ค่อนข้างจะจริงจังนะครับคนรักของคุณอาจจะกลัวในการที่สูญเสียคุณไปก็ได้นะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่เคยทำพฤติกรรมหรือว่าแสดงอาการอย่างนี้หรือว่าความรู้สึกอย่างนี้ออกมาแต่ในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีตุลหรือราศีลิบราเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะแสดงความรู้สึกตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำให้คนรักของคุณนั้นเกิดความกลัวที่จะเสียคุณไปแล้วก็เป็นไปได้ว่าคนรักของคุณนั้นอาจจะตามง้อคุณนะครับถ้ายังรักกันอยู่คุณควรจะเปิดใจนะครับแล้วก็อารมณ์อร่วยแล้วก็ให้อภัยกับคนรักคุณซะแล้วก็ไพ่ใบที่สามนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ strength เอ่อขึ้นมาเป็นไพ่ justice นะครับ โอเคไพ่ justice นะครับก็คือเป็นไพ่ของตาชั่งดังนั้นขนนกเนี่ยจะหนักกว่าหัวใจ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะในรอบของเดือนนี้ผมอยากให้คุณนั้น นึกถึงในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณผูกพันกันมานะครับระหว่างคุณสองคนนะมีช่วงเวลาที่ดีและร้ายร่วมกันอย่าให้หัวใจมันเบากับขนนกนะครับแต่ว่าขนนกมันดูเหมือนว่าหนักกว่าดังนั้นคุณจะเอาในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมาตั้งเป็นประเด็นแล้วก็เอามาชั่งตัดสินใจในเรื่องของความรักของคุณ ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะมีปัญหากันนะในเรื่องของการแง่งอนกันหรือว่าการ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ดูเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะครับดังนั้นคุณอาจจะใช้อารมณ์มากกว่า เหตุผลนะในรอบของเดือนนี้ดังนั้นคุณจะเป็นจะต้องระมัดระวังด้วยแต่ถามว่าคุณกับเขาเลิกกันไหมหรือคุณกับเธอเลิกกันไหมไม่เห็นนะครับแต่หมายความว่าในเดือนนี้มันค่อนข้างมีความ สับสนวุ่นวายใจมีการไม่ได้ดั่งใจมีการกังวลใจอะไรประมาณนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กับแม้กระทั่งว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคุณจะต้องดูเนี่ยนะหรือคุณกับเธอนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหนักหน่วงหรือเป็นประเด็นหรือมีปัญหาอะไรมากน้อยขนาดไหนถ้ามันพอแก้ไขได้นะครับยุติห่างกันไปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณก็กลับมาคืนดีในตามในยามที่คุณเย็นลงนะครับจะดีมากกว่าที่คุณจะต้องไปทำอะไรที่ประชดแฟนคุณนะดังนั้นผมขอเชิญขอขอเตือนนะครับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราเนี่ยว่าคุณไม่ควรทำอะไรประชดในความรักครั้งนี้นะครับบางคนอาจจะคิดเหมือนกับ คิดสั้นจะฆ่าตัวตายสมมุตินะครับในเรื่องของประเด็นในเรื่องของความรักถ้ามีปัญหาหรือว่าเรียกร้องความสนใจอะไรกับแฟนคุณนะครับและอยากให้รู้ไว้เลยนะว่าเดือนนี้แฟนคุณก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่เซนซิทีฟด้วยดังนั้นเขาหรือเธอเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่อยากจะเสียคุณไปแล้วก็อาจจะตามง้อตามตามคืนดีกับคุณนะครับดังนั้นถ้าให้โอกาสกันแล้วก็ให้ความให้อภัยกันแล้วก็ให้ความเข้าใจกันก็เปิดใจมาคุยกันนะอย่าให้เรื่องมันบานปลายนะครับและที่สำคัญคุณจะต้องเอาความรู้สึกมาชั่งกับ ในเรื่องของเหตุผล นะครับอะไรถ้าเป็นเหตุผลมากกว่าถ้าคุณยอมสละได้คุณยอมอารมณ์อร่วยได้ก็ขอให้คุณอารมณ์อร่วยไปละกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอาจจะได้ยืนยาวกันต่อไปแล้วมันจะได้ continue ต่อไปยังไงล่ะครับนะดังนั้นในเดือนนี้คุณอย่าเอาแต่ใจเกินไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับกับไพ่ The Psychic Tarot Oracle Card กันว่าจะบอก clarify อะไรให้กับชาวราศีตุลนะครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนนี้กันบ้างนะคุณได้ไพ่ Choose wisely นะครับ Choose wisely นะครับ Choose wisely จริงๆแล้วคุณเลือกเอาแล้วกันนะครับในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเพราะคุณรู้ว่าอะไรที่มันดีมันร้ายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณนั้นเป็นคนที่ดีกับคนรักคุณขนาดไหนหรือคนรักของคุณนั้นดีกับคุณขนาดไหนดังนั้น choose wisely ก็คือเวลาเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเลือกที่จะกระทำอะไรก็ขอให้คุณไตร่ตรองพิจารณาแล้วเลือกให้อย่างชาญฉลาดเลือกให้แบบมีความคิดนะครับดังนั้นมันสรุปกันง่ายๆว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยหรือลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะดังนั้นคุณใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์เนี่ยจะดีนะครับเพราะในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการจุกจิกแง่งอนกันบ้างแต่ปัญหานั้นไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากมายก็ขอให้คุณนั้นผ่านปัญหาตรงนี้ให้ได้และที่สำคัญคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่จงเลือกด้วยเหตุผลว่าสิ่งที่คุณนั้นจะเลือกกระทำหรือสิ่งที่คุณนั้นจะเลือกในการตัดสินใจก็แล้วแต่มันคุ้มค่าหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับถ้ามันคุ้มค่าคุณก็ตัดสินใจไปเลยไปเลยนะ แต่การตัดสินใจครั้งนี้จะต้องขึ้นด้วยเหตุด้วยผลนะครับคุณอย่าใช้อารมณ์ความโกรธอารมณ์ของความทิฐิหรืออารมณ์ของการหึงหวงเนี่ยเข้ามาตัดสินใจเพราะว่ามันจะไม่ทำทำอะไรให้ความสัมพันธ์นั้นมันดีขึ้นมาเลยนะดังนั้นต้องระวังในเรื่องการตัดสินใจด้วยดังนั้นผมขอเตือนนะครับกับชาวราศีตุลหรือราศีลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณจะต้องระวังในเรื่องของการ choose choice อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าจะเลือกทางใดทางหนึ่งดังนั้นคุณต้องคิดก่อนที่คุณจะกระทำลงไปนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะดีระหว่างคุณกับคนรักเองในความรักนะยังไงก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือมีประเด็นกันบ้างก็ขอให้คุณผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้อย่าใจร้อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะเพราะว่าโดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานๆเนี่ยผมอยากให้คุณระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณดีต่อกันแล้วก็ไม่ดีต่อกันด้วยว่าคุณฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาบ้างนะครับดังนั้นอย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุผลนะและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะผ่านไปได้สมบูรณ์นะครับยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลหรือว่าราศีลิบราคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นเนี่ยให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักกลับมาคืนดีกันไวๆนะครับหรือว่าอย่าคิดจากเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่โทษทีนะฮะจงทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะฮะนี่คือภาพโดยรวมนะครับของคำทำนายของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะคำทำนายนี้นะครับแน่นอนหวังว่าถ้าเกิดเรามี energy ที่ตรงกันนะครับถ้าไปแม่นคุณก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ปรับใช้แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ปัญหาความรักให้มันผ่านพ้นไปได้ยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลเนี่ยหรือราศีลิบราทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีความโชคดีในเรื่องความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านชาวราศีตุลท่านไหน และชาวทั้งสิบเอ็ดราศีนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจที่อยากจะดูดวงนะถ้าความรักของคุณนั้นยังคงมีอุปสรรคมีอะไรอยู่หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เพราะความสับสนเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาจองคิวได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะหรือคุณจะพิมพ์เข้าไปดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัสใน Facebook นะครับคุณก็สามารถที่จะจองคิวในตรงนั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เห็นกิจกรรมของ Tarot Man ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะยังไงก็ไปทักทายกันที่ Facebook บ้างนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man ที่จะผลิตผลงานนะฮะสู่สู่สายตาชาวทั้งสิบสองราศีไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck นะฮะหรือว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์รอบรายเดือนนะครับของชาวทั้งสิบสองราศีนะยังไงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เป็นหน้าฝนแล้วก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพด้วยและขอให้ความรักของคุณกับ คนรักของคุณนะครับกับชาวราศีตุลทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับและที่สำคัญคุณต้องใจเย็นๆแล้วก็พยายามหาเหตุผลนะครับให้เอาเหตุผลเป็นหลักมากกว่าการใช้อารมณ์หรือการตัดสินใจด้วยอารมณ์นะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนหน้านะครับว่า ในเดือนหน้าเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในรอบเดือนตุลานะครับหรือเดือนกรกฎาคมซึ่งเข้ากลางปีแล้วนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับว่าความรักของคุณจะทะลุประหลอดองศาไหมหรือว่ามันจะเยือกแข็งหรือว่าจะ warm พอดีพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะแต่เดือนนี้ Tarot Man ให้เข็มทิศแนวทางและ guideline ไปแล้วนะครับและสำหรับใครที่อยากจะดูดวงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับก็คุณสามารถที่จะจองคิวได้และคุณก็จะได้ดูในวันนี้เลยนะครับวันที่คุณจองเข้ามานะดังนั้นคุณไม่ต้องรอนานนะโอเคครับยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขให้มากๆแล้วกันนะแล้วก็ หวังว่าหลายๆคู่นะครับคงจะมีเกณฑ์ในการได้เจอเจอกันได้พบปะเจอเจอกันนะแล้วก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจงเป็นอะไรที่ดีกับตัวคุณและดีกับคนรักของคุณและขอให้มีความสุขกันมากๆแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบของเดือนหน้านะครับชาวราศีตุลครับ รักนะครับชาวราศีตุล สวัสดีครับ